ยับเข้าไปกะ <laughs> สิเป็นตะเข้าอยู่บ่ คือมืดแท้ บ่ได้เอาโคมมา ทำแต่คนบูฮาน คนบูฮานเพิ่นตะเกา ปบหันปบนี่เนาะเพิ่นจะมาอยู่นี่นี่ มาเบิ่งหินนี่ลายยิบยับยิบยับยิบยับพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะคือเพชรคือหยังนี่เนาะมันเป็นคือเพชรคือหยังนี่ โอ้โห <laughs> สวยงาม สงสัยมีเพชรมีพลอยเนาะนี่ ยิบยับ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  นี่ งามขนาดเลย เป็นยิบยับยิบยับ มันเป็นอันนี้หมดเลยได้ ขออนุญาตบัดคำเด้อ โอ้ย น่ะ ขาวนวลคักเท่าใด โอ้โห ตาอ่อนสอน <laughs> มันมีคำบ่เนาะ โอ้ย น่ะ เป็นแสงประกายวิบวับวิบวับ คล้ายคือมีเม็ดเพชรเม็ดพลอยเนาะ เดี๋ยวสิจี้เข้าเบิ่งคักๆ เนาะ นี่ นี่ โอ้ นี่ เป็นเม็ดใสๆ นี่ โอ้ มันเทิงแต่เขียวๆ เนาะ เป็นหินเขียวๆ เป็นสีเหลืองยิบยับยิบยับ นี่แหละคือธรรมชาติปั้นแต่งพี่เพื่อน นี่เข้าไปทางในเพิ่นแฮ่งเริ่มคัก แต่ว่าสิกล้าเข้าอยู่บ่ได้ <laughs> บ่ได้ถือไฟฉายมาเนาะ นี่ โอ้ เป็นหูเข้าได้ นี่ โอ้โห นี่ เขาฮ้องฮากผา ฮากผาบ่หรือนมผานี่เนาะ นี่มันจะป่งขึ้นมาแต่ทางหลุมได้แหละ เนาะ ฮากผา ฮากผาบ่หรือนมผาตัวนี้เนาะ เป็นหนามนะ เป็นหนามกระบอกกระแบ โอ้ นี่ ก็คือพญานาค นี่มันจะมีน้ำลงมานี่เนาะ มีน้ำหยดย้อยลงมานี่ เป็นเม็ดเพชรเม็ดพลอยเนาะ เริ่มยิบยับยิบยับ น้ำจะหยาดลงมาใส่ตรงนี้ นี่มันจะหยาดลงมาทางเทิงนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวมันจะหยาดลงมานี่ เดี๋ยวพาพี่เพื่อนสำรวจไปต่อ นี่ โอ้ นี่ นี่ โอ้ เป็นหิน คือเขาจี้เขาหยังเนาะ เป็นตุ่มเป็นฟดขึ้นมา นี่ เครื่องคนตะเก่า ผ้ายางอันนี้ก็แต่สมัยโบราณพุ้นนะ พี่เพื่อนยังอยู่เลย เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์เนาะ เป็นผ้ายางเขียว โอ้ ผ้ายางเขียว นี่ อันนี้คือซีเมนต์ยางรถเนาะ ยางรถสมัยโบราณ นี่ โอ้ นี่เริ่มคักแท้พี่น้องนี่ นี่ ยิบยับ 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 โอ้โห นี่สวยงามขนาดเลยเนาะ นี่ โอ้ เป็นเม็ดเพชรเม็ดพลอยอย่างประมาณนี้เนาะ นี่ ทางนี้ก็ขึ้นไปได้เด้อพี่น้อง <laughs> อาจจะว่าจะขึ้นไป เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เนาะ สำรวจขึ้นทางไหนบ้าง นี่ โอ้ ถ้ำธรรมชาติพี่น้อง แต่คนโบราณเนาะ นี่ ทางเทิงก็เป็นฮับข้าวจี่เนาะ หินข้าวจี่เนาะ เดี๋ยวสิปีนขึ้นอยู่นี่เนาะ ปีนขึ้นอยู่นี่ เดี๋ยวขออนุญาตบัดคำเด้อ โอ้ อยู่นี่ก็เริ่มยับๆ นะ เดี๋ยวพามาสิขึ้นไปนี่เนาะ นี่ ทางขึ้นเริ่มยับยับ โอ้โห เฮ็ดไดวะ <laughs> อึ๊บ โอ้โห นี่ โอ้ คักหลาย คักหลาย งามหลายเนาะ นี่ ให้พี่เพื่อนได้เบิ่งคักๆ เนาะ นี่ โอ้ เป็นตุ่มเป็นโพดออกมาเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปทางในพุ้นเนาะ ไปได้อยู่บ่ <laughs> มาก็มาคนเดียว อึ๊บ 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 โอ้ ผักเถิงนี่ได้เนาะ มีผักเถิงนี่ต่างหากได้ นี่ ผักนี่ ผักลุ่มนี่ เป็นหูเข้าไป โอ้ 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 เป็นหูเข้าไป นี่ โอ้ เป็นหูเข้าไปไหน ปุ๊ ปอ อยู่พุ้นนี่ตึกเริ่มคักปุ๊ เป็นบางใหญ่ใหญ่ เสียงยำยิ้มยิ้ม อุ้ย กล้าเข้าอยู่บ่แหละ <laughs> เดี๋ยวพ่อน้อยพาเข้าเบิ่ง พาพี่เพื่อนเข้าเบิ่งเนาะ อึ๊บ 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 โอ้ นี่มีเอาแมงไหม้เลย เอาแมงยิงจุแมงหยังอันนี้ โอ้ นี่แมงไหม้นี่ หั่นดอกไปเลย นี่ โอ้ เริ่มงามแท้ เห็นบ่พี่น้องนี่ โอ้ โต โอ้ เริ่มงามขนาดเลย เฮ็ดให้เข้าได้อีกบ่นี่ สิเข้าบ่หรือสิพอส่ำนี้ สิไปต่อบ่หรือสิพอส่ำนี้พี่น้อง บ่กล้าเข้าลึกหลาย มาคนเดียว อ๋อ เริ่มงามเลยทั้งนั้น โอ้ เดี๋ยวสิพาเข้าอีก ยับเข้าไปอีก อึ๊บ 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 ขออนุญาตบัดคำเด้อ โอ้ โอ้ นี่พาพี่เพื่อนมาเบิ่ง พอเริ่มงามพี่น้องนี่ ปู๊ตัวนี่ โอ้ เริ่มงามขนาดเลย เห็นบ่พี่เพื่อน โอ้ เริ่มงามเนาะ นี่ เป็นเม็ด เป็นเม็ดแห้ง เป็นเม็ดใหญ่อยู่นี่ โอ้ เป็นเม็ดใหญ่งามขนาดเลยนี่ หินหยดหินย้อยนี่ เป็นหินเพชรเนาะโอ้ทางในนี่งามพี่น้องนี่ โอ้ตัว หินเขียวทางในมันเป็นสีเขียวๆเนาะ แต่ว่าเป็นเม็ดสีใสๆแน่ได้ โอ้งามงามงาม บ่าวน้อยบ่กล้าเข้าไปหลาย มาคนเดียวแน่เนาะ จังใดก็ เอาไว้เป็นคลิปหน้ายังหาหมู่เข้ามาแล้ว ยังพาเดี๋ยวเข้าเบิ่ง อันนี้มาคนเดียวบ่กล้าเข้า บ่าวน้อยก็ย้าน บ่กล้าเข้า อ๋อเดี๋ยวสิไปสำรวจอันหู หนึ่งอีกต่างหากเนาะมันสิบ่เลิกปานใด หูนี้มันเลิกได้เข้าในไปพุ่นแห้งเลิก อ่ะผู้ดีลมก็ตู่ลอดเข้าไปได้แต่ว่าบ่กล้าเข้า อ่ะเฮาบ่มีหมู่ เดี๋ยวกลับออกเนาะ เอาไว้เป็นคลิปหน้ายังมา หาหมู่ได้ก่อนยังมาสำรวจเนาะ โอ้นี่ งามขนาดเลย บ่าวน้อยเข้ามานี่ก็ได้อยู่ประมาณ100 เมตรเนาะ100 เมตรเข้ามาใน มันจะเป็นแสงอยู่เนาะ เห็นแสงตะวันเห็นแสงตะเวนอยู่เนาะ ส่องเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะ ขยับออกถอยออกเนาะ โอ้ เนาะคันมีหมู่มานำนี่ สิขึ้นไปสำรวจตัวเทิงนั่นอีกนี่ เนาะมันจะมีทางขึ้นได้อยู่ พอขึ้นได้อยู่หรอกนี่ เอาเข้าไปตัดจะลายนี่มันจะเข้าไปตัวนั้น เนาะ เดี๋ยวสำรวจไปเนาะ โอ้ นี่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 มีทางขึ้นนี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ทางขึ้นหูตัวนั้นนี่ โอ้ นี่ ตัวนั้นก็มีหูมีป้องไป เนาะ ทางนี้ก็มีป้องไปอยู่ โอ้สวยงามสวยงาม ซื้อทำนี่แหละทำเพศ ทำเพศ ตะเก้าแหละ บูฮานโมเมนต์บูฮานเนาะสมัยสงครามพี่น้อง สมัยสงคราม และ แพทย์เพิ่นละมาอยู่ถ้ำแห่งนี้เนาะ ไว้ปัว คนบาดเจ็บ เนาะ คนบาดเจ็บจาก อย่างต่างๆเนาะเกี่ยวกับสงคราม เพิ่นจะเอามันเฮ็ดเตียงนอนอยู่นี่ปัวอยู่นี่เนาะเพราะว่าอยู่นอกเลย ย่นยิ่งย่นหยังแล้วมัน บ่ปลอดภัยเนาะ เพิ่นจะเอาเข้ามาอยู่ในถ้ำนี่หมด เฮ็ดเตียงเนาะ มีคนบอกว่าอยู่ทางในแห่งกว้าง อยู่ทางในนี่หมดเป็นตั้ง รถสองสามคันเนาะ แต่ว่าแต่เก่ามันก็รถเข้าได้ในนี้ฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หินมันหยดย้อยลงมาแล้ว มันบ่หล่ม แต่เก่ารถกระตีน รถอันสมัยแต่เก่าอะนะ รถจิ๊บ รถหยังน้อยฮะ มันจะแล่นเข้ามาส่งคนเจ็บอยู่นี่ได้เนาะ เพิ่นจะมาจอดอยู่นี่ แล้วก็เอาคนเจ็บขึ้นเทิงบ่อนบ่าวน้อยลงมาช่วงนี้หั่น หามคนเจ็บขึ้นไปรักษาอยู่หั่นเนาะ นี่ หอมนี้ แต่เก่ามันจะรถจิ๊บ รถกระเตียนเนาะ เพิ่นจะแล่นเข้ามานี่ได้เลย เพราะว่าเอาทหาร เอาพ่อแม่ประชาชนคนที่ได้ถูกบาดเจ็บจากแผลสงครามเนาะ แล่นเข้ามานี่ก็ เพิ่นจะมาจอดตู้อยู่นี่เนาะ มาจอดอยู่นี่เพิ่นก็หามขึ้นไปทางในบ่อนบ่าวน้อยลงมาหั่นเนาะ แต่เก่าเพิ่นก็สิเฮ็ดบันไดเฮ็ดหยังนี่แหละเนาะ ทางในพุ้นเนาะ เพิ่นจะมาจอดไว้อยู่นี่เนาะ นี่เนาะ แต่เดี๋ยวนี้รถจิ๊บรถอันนั้นมันก็เข้าบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าหินมันหยดย้อยลงมาเนาะ ความสูงก็ประมาณเมตร 60 เนาะ เมตร 60 แต่เก่ามันจะสูงกว่านี้ อันนี้หินมันป่งลงมาเนาะ หินมันป่งลงมา ป่งลงมาหลายเลยนี่ มันตัวนี้แล้วมันผ่านหยูดลงมาเนาะ แต่ละปีน้ำย้อยลงมา มันก็จะป่งลงมาเรื่อยๆ เนาะ ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่า แต่เก่านี่ทางแถวนี้นี่บ่มีหินอันนี้เนาะ มันหากะป่งลงมาใหม่ แต่เก่ามันก็สูงนะพุ้นเนาะ สูงส่ำตัวนั้นเลยเนาะ รถมันก็เข้าสบายเลยนี่ คันสูงส่ำตัวนี้สูงประมาณ 3 เมตร รถจะเข้าสบายเลยเนาะ แล่นมาพุ้นก็ถอยหลังเข้ามาเลยเนาะ นี่ แต่ว่าอันนี้หินมันหยดมันย้อยลงมาหลายเนาะ นี่ มันลงมาหลายแล้วมันบ่หล่มเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ นี่ ก็คืออันมันเป็นเพชรเป็นพลอยนี่แหละเนาะ นี่ มันย้อยลงมา โอ้ย งามหลายเนาะ งามหลายเนาะ นี่ ความงามเนาะ ส่วนทางในพุ้นเอาไว้ <laughs> บ่าวน้อยมีหมู่จะมานำ จะเข้าไปถ่ายให้พี่เพื่อนได้เบิ่งเนาะ แล้วก็ยังอีกหลายถ้ำอยู่แถวนี้ประมาณสี่ห้าถ้ำเนาะ สี่ห้าถ้ำสิพาพี่เพื่อนไปสำรวจ แต่ว่ามาคนเดียวมื้อนี้ มีแต่มา <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะ จั่งใดถ้าพี่เพื่อนอยากเบิ่ง <laughs> ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ เพื่อคลิปหน้าจะบ่ได้พลาด บ่าวน้อยจะเอาลงให้เบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย